Hi Hi คือโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะบำบัดช่วยแก้อาการหลังค่อมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากพับตัวลงข้างเท้าค่ะทิ้งศีรษะลง หายใจเข้ายืดอกแฟตแบะยืดหลังค่ะ หายใจออกวางมือค่ะ ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ อาสาวันตาสนะค่ะ ถอยเท้าขวาคู่เท้าซ้ายโด่งสะโพกขึ้นค่ะปาราวตาสนะค่ะ ของวิญญาศาสตร์หนึ่งรอบนะคะ ยกอกคางวางเข่าลง ยกอกคางวางพื้นลดสะโพกลง บีบข้อศอกเข้าหาลำตัวยกอกขึ้น หายใจอก เอ้ยหายใจออกลดอกโด่งสะโพกกลับค่ะ กดส้นเท้าลง โด่งสะโพกยืดขาตึง เตะขาขวาลอยขึ้นค่ะ T-Rex dog ค่ะ ทีขวาขาขวาเตะขึ้นแล้วคว่ำสะโพกลง แมวหน้าท้องเก็บขาซ้ายถูกยืดตึงๆนะคะ เตะขาเท่าที่ไหวนะคะ หายใจออกดึงเข่าขวาชิชิดอกโล้ตัวไปด้านหน้าก้าวเท้าโล้ตัวไปด้านหน้าก้าวเท้าขวาไปขอบนิ้วก้อยมือขวาค่ะ Lizard pose นะคะ วางเข่าซ้ายลาบหลังเท้าซ้ายลง จากนั้นถ่ายน้ำหนักไปที่มือซ้ายค่ะ ยืดมือขวาไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกวาดมือขวาไปด้านหลังแล้วแบะ ปลายเท้าเอ่อนิ้วเท้าขวาค่ะ หายใจเข้า ยืดเปิดอกส่งมือไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกกดสะโพกเปิดฝ่าเท้ามือขวาส่งไปด้านหลัง หายใจเข้าบิดฝ่าเท้าวาดแขนผ่านหน้าเปิดอกค่ะ และสุดท้ายอีกหนึ่งรอบค่ะ กดสะโพกเปิดเข่าเปิดฝ่าเท้าส่งมือไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้าบิดเท้าวาดแขน ค้างตรงนี้สาม สอง หนึ่งวางมือขวาคว่ำลงค่ะ จิกเท้าซ้ายเตะเท้าขวาโด่งสะโพกขึ้น หายใจเข้าเตะขาซ้ายคว่ำสะโพกลง T-Rex dog ค่ะ หายใจออกดึงเข่าชิดอกโลตัวไปด้านหน้าก้าวเท้าซ้ายไปที่ขอบนิ้วก้อยมือซ้ายค่ะ วางเข่าขวาลาบหลังเท้าขวาลง ส่งแขนซ้ายยืดไปด้านหน้าค่ะกดสะโพกเปิดฝ่าเท้าเปิดเข่าซ้ายออกส่งมือซ้ายด้านหลังแล้วสายตามองตามมือซ้ายค่ะ หายใจเข้าบิดกลับมาค่ะ เปิดอก หายใจออกเปิดเข่าเปิดฝ่าเท้าส่งมือไปด้านหลังมองตามมือซ้ายไปนะคะ หายใจเข้าบิดกลับมาเบี่ยงแขนกลับมา สุดท้ายค่ะหายใจค่ะ เปิด หัวเข่าเปิดเท้าแล้วบิดกลับเข้ามาเวียนแขนซ้ายผ่านหน้า เปิดอกเชิดขึ้นด้านบนหาสามหัวไหล่ไม่จมนะคะ มือมีแรงผลักพื้นสอง เชิดอกขึ้นหาเพดาน หนึ่ง กลับมา วางมือ จิกเท้าขวา ถอยเท้าซ้ายคู่เท้าขวาโด่งสะโพกขึ้น กดส้นเท้าลง จากนั้นวางเข่า สู่ท่าคานหรือท่าแมวนะคะแต่ละอย่างให้ดีหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ หมุนหัวไหล่ค่ะ เดี๋ยวขยับมากลางเสื่อเดี๋ยวเราจะวอร์มหลังกันนะคะด้วยการทำ back bend นะคะแล้วหมอบลงไปสู่ท่า child pose นะคะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะเหมือนท่ายืนเลยเอามือดันไว้ที่กระเบนเหน็บหันฝ่ามือขึ้นหรือหันฝ่ามือลงเอาเท่าที่ถนัดนะคะ ให้โฟกัสที่การเปิดอกหนีบสะบักนะคะหายใจเข้ายืดตัว หายใจออกขมิบก้นเกร็งหน้าท้อง แล้วโฟกัสที่การเชิดอก หายใจเข้าโยกตัวกลับมาค่ะนั่งทับส้นเท้ายืดมือไปด้านหน้า สู่ท่า child pose ค่ะ ค้างไว้สักสามสามรอบลมหายใจนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ตัวตั้งตรงค่ะแล้วเลื่อนมือมาวางไว้ด้านหลังค่ะ นี้จะจะวางแบบหันมือลงบ้างหายใจเข้ายืดตัวยืดอกแล้วอย่าลืมเก็บศอกเข้าหาลำตัวนะคะอย่าลืม เก็บพุงนะคะ ไม่ต้องดันเกินช่วงเข่าไปมากนะคะสำรวจร่างกายนะคะหายใจเข้า สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าหมอบกลับ ชายโพสอีกครั้งนะคะ เป็นต้องใช้สมาธิในการทำนะคะต้องมีสติในการทำนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอาการบาดเจ็บนะคะ อย่าฝืนร่างกายเกินไปนะคะค่อยๆฝึกไปนะคะ โอเค อีกครั้งหนึ่งค่ะครั้งสุดท้ายก่อนจะไปท่าอื่นนะคะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะเลื่อนมือวางด้านหลังค่ะ เลื่อนมือขึ้นหาลำตัวค่ะเกร็งก้นเกร็งเกร็งก้นเชิดอกขึ้น โฟกัสที่การเชิดอกขึ้นหาเพดานไปเท่าที่ไหวนะคะไม่ต้องทำเยอะมากเลยนะคะ หายใจออกกลับมาค่ะนั่งทับส้นเท้าออกกลางอีกครั้งค่ะ และเอามือจับปลายเท้านะคะเดินเดินศีรษะเข้าหาหัวเข่าให้ได้มากที่สุดนะคะหายใจเข้าหายใจออกยกสะโพกขึ้นแก้จากเมื่อกี้นะคะค้างไว้สาม สองหนึ่ง วางสะโพกลงแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าท่าในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะลองหายใจออกวางมือค่ะถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ อัสสามันจาสนะค่ะ ถอยเท้าขวาคู่เท้าซ้ายโด่งสะโพกขึ้นค่ะปาลาวตาสนะค่ะ ขอวิญญาณหนึ่งรอบนะคะยุบอกคางวางเข่าลงยุบอกคางวางพื้นลดสะโพกลงมีข้อศอกเข้าหาลำตัวยกอกขึ้น หายใจอกเอ้ยหายใจออกลดอกลงสะโพกกลับค่ะกดส้นเท้าลงโด่งสะโพกยืดขาตึง เตะขาขวาลอยขึ้นค่ะทีเล็กล็อกค่ะทีขวาขาขวาเตะขึ้นแล้วคว่ำสะโพกลง ทำแนวหน้าท้องเก็บขาซ้ายถูกยืดตึงๆนะคะเตะขาเท่าที่ไหวนะคะ หายใจออกดึงเข่าขวาที่ที่ปกโลตัวไปด้านหน้าก้าวโลตัวไปด้านหน้าก้าวเท้าขวาไป ขอบนิ้วก้อยมือขวาค่ะวิสาโพสนะคะวางเข่าซ้ายลาบหลังเท้าซ้ายลง จากนั้นถ่ายน้ำหนักไปที่มือซ้ายค่ะ ยืดมือขวาไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกวาดมือขวาไปด้านหลังแล้วแบะ ปลายเท้าเออนิ้วเท้าขวาค่ะหายใจเข้า ยืดเปิดอกส่งมือไปด้านหน้าค่ะหายใจออกกดสะโพกเปิดฝ่าเท้ามือขวาส่งไปด้านหลังหายใจเข้าบิดฝ่าเท้าวาดแขนผ่านหน้าเปิดอกค่ะ และสุดท้ายอีกหนึ่งรอบค่ะกดสะโพกเปิดเข่าเปิดฝ่าเท้าส่งมือไปด้านหลังค่ะ หายใจค่ะบิดเท้าวาดแขน ค้างตรงนี้สาม สอง หนึ่ง วางมือขวาคว่ำลงค่ะจิกเท้าซ้ายเตะเท้าขวาโด่งสะโพกขึ้น หายใจเข้าเตะขาซ้ายคว่ำสะโพกลง T-leg dog ค่ะ หายใจออกดึงเข่าชิดอกโล้ตัวไปด้านหน้าก้าวเท้าซ้ายไปที่นิ้วก้อยมือซ้ายค่ะ วางเข่าขวา ลากหลังเท้าขวาลง ส่งแขนซ้ายยืดไปด้านหน้าค่ะ กดสะโพกเปิดฝ่าเท้าเปิดเข่าซ้ายออกส่งมือซ้ายไปด้านหลังแล้วสายตามองตามมือซ้ายค่ะหายใจเข้าบิดกลับมาค่ะเปิดอก หายใจออกเปิดเข่าเปิดฝ่าเท้าส่งมือไปด้านหลังมองตามมือซ้ายไปนะคะหายใจเข้าบิดกลับมาเหวี่ยงแขนกลับมา สุดท้ายค่ะหายใจค่ะเปิด หัวเข่าเปิดเท้า แล้วบิดกลับเข้ามาเหวี่ยงแขนซ้ายผ่านหน้า เปิดอกเชิดขึ้นด้านบนค้างสาม หัวไหล่ไม่จมนะคะมือมีแรงผลักลึกสอง เชิดอกขึ้นหาเพดาน หนึ่ง กลับมา วางมือ จิกเท้าขวาถอยเท้าซ้ายคู่เท้าขวาโด่งสะโพกขึ้นกดส้นเท้าลง จากนั้นวางเข่า สู่ท่าคานหรือท่าแมวนะคะแต่ละอย่างให้ดีหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะหมุนหัวไหล่ค่ะ เดี๋ยวขยับมากลางเสื่อเดี๋ยวเราจะวอร์มหลังกันนะคะด้วยการทำ back bend นะคะแล้วหมอบลงไปสู่ท่า child pose นะคะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะเหมือนท่ายืนเลยเอามือดันไว้ที่กระเบนเหน็บหันฝ่ามือขึ้นหรือหันฝ่ามือลงเอาเท่าที่ถนัดนะคะ ให้โฟกัสที่การเปิดอกหนีบสะบักนะคะหายใจเข้ายืดตัว หายใจออกขมิบก้นเกร็งหน้าท้อง แล้วโฟกัสที่การเชิดอก หายใจเข้าโยกตัวกลับมาค่ะนั่งทับส้นเท้ายืดมือไปด้านหน้า สู่ท่า child pose ค่ะ ค้างไว้สักสามสามรอบลมหายใจนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ตัวตั้งตรงค่ะ แล้วเลื่อนมือมาวางไว้ด้านหลังค่ะ นี้จะจะวางแบบหันมือลงบ้างหายใจเข้ายืดตัวยืดอกแล้วอย่าลืมเก็บศอกเข้าหาลำตัวนะคะอย่าลืม เก็บพุงนะคะ ไม่ต้องดันเกินช่วงเข่าไปมากนะคะสำรวจร่างกายนะคะหายใจเข้า สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งลงพับส้นเท้าหมอบกลับ ใช้โพสอีกครั้งนะคะ เป็นต้องใช้สมาธิในการทำนะคะต้องมีสติในการทำนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอาการบาดเจ็บนะคะ อย่าฝืนร่างกายเกินไปนะคะค่อยๆฝึกไปนะคะ โอเค ห้า ก่อนจะไปท่าอื่นนะคะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะเลื่อนมือวางด้านหลังค่ะ เลื่อนมือขึ้นหาลำตัวค่ะเกร็งก้นเกร็งเกร็งก้นเชิดอกขึ้น โฟกัสที่การเชิดอกขึ้นหาเพดานไปเท่าที่ไหวนะคะไม่ต้องทำเยอะมากเกินนะคะ หายใจออกกลับมาค่ะนั่งทับส้นเท้าหมอบกราบอีกครั้งค่ะ และเอามือจับปลายเท้านะคะเดินเดินศีรษะเข้าหาหัวเข่าให้ได้มากที่สุดนะคะหายใจเข้าหายใจออกยกสะโพกขึ้นแก้จากเมื่อกี้นะคะค้างไว้สาม สองหนึ่ง วางสะโพกลงแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าท่าในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะลองฝึกกันดูนะคะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะค่อยๆทำทำบ่อยๆทำเป็นประจำเดี๋ยวร่างกายจะสามารถปรับและยืดได้เพิ่มมากขึ้นเองนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ